ถึงเดือน 12 ปีมะเสง พุทธศักราช 2124 พระเจ้ากรุงหงสาวดีบุเรงนองสวรรคต มังชัยสิงห์ราชโอรสซึ่งเป็นพระมหาอุปราชขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระเจ้านันทบุเรง ลุเข้าปีพุทธศักราช 2126 พระเจ้ากรุงอังวะแข็งเมืองไม่ยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้ากรุงหงสาวดีนันทบุเรง พระเจ้านันทบุเรงจึงสั่งให้เกณฑ์ทัพหัวเมืองต่างๆไปช่วยทัพกรุงหงสาวดีโดยเฉพาะทัพของกรุงศรีอยุธยาและทรงทราบว่าแม่ทัพของกรุงศรีอยุธยาต้องเป็นพระนเรศวรซึ่งเป็นมหาอุปราชของกรุงศรีอยุธยาพระองค์จึงวางแผนที่จะลอบปลงพระชนพระนเรศวรเสียเพราะฝีมือทางการศึกของพระนเรศวรเป็นที่เลื่องลือยิ่งนัก จึงเกรงว่าพระนเรศวรจะแข็งเมืองเช่นเดียวกับกรุงอังวะ พระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดีมังรายกยอชวาจึงส่งพระยาเกียรติและพระยารามเป็นข้าหลวงมาคอยรับเสด็จพระนเรศวรที่เมืองแคลงและให้เป็นไส้ศึกไปในทัพของพระนเรศวรเมื่อได้ทีก็ให้กำจัดเสียโดยพลัน สมเด็จพระนเรศวรทรงคิดการกู้อิสรภาพพระองค์ได้ทวงเวลาในการจัดทัพประมาณว่าพระเจ้ากรุงหงสาวดียกทัพออกจากราชธานีแล้วจึงเสด็จยกกองทัพหลวงออกจากเมืองพิษณุโลกประกอบด้วยทัพช้าง800เชือกทัพม้า 1,500 ตัว เมื่อเดือน 4 แรม 6 ค่ำปีมะแม่ตรงกับพุทธศักราช 2126 โดยเดินทัพอย่างช้าๆไม่เร่งร้อน เมื่อทัพของสมเด็จพระนเรศวรได้ยกมาถึงเมืองแคลงพระองค์จึงสั่งให้ยั้งทัพเพื่อดูเหตุการณ์อยู่นอกเมืองแคลง
เหตุใดไพร่พลของเมืองแคลงจึงดูมากมายและระแวดระวังผิดวิสัยยิ่งนัก ท่านราชมนู ท่านจงให้ทัพของเรายั้งทัพที่ชายเมืองแคลงนี้ก่อน ข้าจะเข้าไปนมัสการพระอาจารย์มหาเถรคันช่องที่วัดชายเมืองแคลงนี้ ให้ท่านจัดตั้งเวรยามให้พร้อม เพราะข้าคิดว่า เมืองแคลงผิดวิสัยในการที่จะคอยรับทัพของเรา
พระพุทธเจ้าค่ะ
หลังจากสมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระบัญชาให้พระราชมนูยังทัพที่ชายเมืองแคลงแล้วพระองค์ยังทรงมีพระบัญชาให้พระศรีธรรมรัตน์จัดทหารเสือหมอบแมวเสาเข้าไปสืบข่าวในเมืองแคลง ครั้นถึงรุ่งเช้าของเพลานั้นสมเด็จพระนเรศวรได้เสด็จไปนมัสการพระมหาเถรคันช่องที่ยังพระอารามโดยมีขุนศึกคู่พระทัยติดตามไป
เจริญพรมหาบพิตร โปรดประทับนั่งข้างบนเถิด เมื่อพ่ออยู่หัวบุเรงนองสวรรคตแล้ว อาตมามีความคิดเห็นว่าควรปลีกตัวออกมาจำพรรษาที่วัดของเมืองแคลงนี้
เหมาะแล้วที่รูปท่านย้ายมาจำพรรษาที่เมืองแคลงนี้
เจริญพรมหาบพิตร
ข้าหมายใจจะยั้งทัพที่เมืองแคลงนี้สักเพลา ด้วยต้องการหยั่งพระทัยพระเจ้านันทบุเรงดูว่า จะร้ายดีประการใด
นับเป็นบุญญาธิการของพระองค์โดยแท้ อาตมาได้รู้ความจากพญาเกียรติพญาราม ซึ่งเป็นพญามรลูกศิษย์ของอาตมา ประเดี๋ยวอาตมาจะเรียกให้ทั้งสองเข้าเฝ้า เพื่อทูลความจริงให้พระองค์ทราบ
หลังจากสมเด็จพระนเรศวรเข้านมัสการพระมหาเถรคันช่องแล้วพระมหาเถรคันช่องได้เล่าความที่พระยาเกียรติและพระยารามเล่าให้ท่านฟัง จากนั้นจึงได้ตามพระยามรทั้งสองเข้ามากราบทูลความจริงให้สมเด็จพระนเรศวรฟังโดยละเอียด
ขอเดชะ ข้าแต่องค์มหาอุปราชนเรศวร ข้าทั้งสองได้รับพระบัญชาจากพระมหาอุปราชกรุงหงสาวดีให้ทำทีคอยรับทัพของพระองค์ และเมื่อสบโอกาสก็ให้ลอบปลงพระชนพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ
ขอเดชะ เมื่อข้าทั้งสองได้มากราบนมัสการพระคุณเจ้าได้รู้ความเป็นไปข้าทั้งสองจึงขอกลับใจมาสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ ข้าทั้งสองได้ถือสัจจะมั่นต่อหน้าพระคุณเจ้าว่าข้าจักจงรักภักดีต่อพระองค์จนชีวิตหาไม่พระเจ้าข้า
ข้าทั้งสอง ได้ถือสัจจะมั่นต่อหน้าพระคุณเจ้า ว่าข้าจักจงรักภักดีต่อพระองค์จนชีวิตหาไม่พระเจ้าค่ะ
เมื่อเป็นเยี่ยงนี้ แสดงว่าพระเจ้ากรุงหงสาวดีนันทบุเรง คิดไม่ซื่อต่อเรา
เมื่อมหาบพิตรทราบความแล้ว อย่าทรงชะล่าใจ แต่นี้พยันตรายจะรุมรอบด้านนัก ทรงอย่าประมาท อาตมาขอมอบลูกศิษย์ทั้งสองนี้ ให้รับใช้มหาบพิตร
ข้ากราบนมัสการพระคุณเจ้า ที่ได้เมตตาในตัวข้าแจ้งข่าวให้ข้ารู้ หากเป็นไปดังนี้แล้ว พระมหาอุปราชทรงตั้งตนเป็นอริกับเราและอโยธยา ทั้งที่อโยธยา มิได้คิดเป็นอริกับหงสาวดีแม้แต่น้อย เราหาความผิดไม่ พระเจ้านันทบุเรง คิดจะทำร้ายข้าก่อน ทั้งแผ่นดินอโยธยากับแผ่นดินหงสาวดี ขาดจากราชไมตรีต่อกัน
ครั้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบความที่พระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดีคิดลอบทำร้ายพระองค์หลังจากที่พระองค์ทรงกราบลาพระมหาเถรคันช่องแล้วสมเด็จพระนเรศวรจึงรีบเสด็จไปเตรียมทัพเพื่อกำจัดเจ้าเมืองแคลงโดยทันที
ท่านราชมนู ศึกครานี้ เราคงจะต้องกำจัดเจ้าเมืองแคลง ที่คบคิดกับพระมหาอุปราชกรุงหงสาวดีเพื่อคิดปองร้ายเรา
พระองค์คิดการอันใดไว้พระพุทธเจ้าค่ะ
ชาวเมืองส่วนใหญ่ คงไม่ได้เห็นดีเห็นงามไปกับเจ้าเมืองแคลงเป็นแน่ คืนนี้ ท่านกับพระศรีธรรมรัตน์ จงนำทหารลอบเข้าเมืองแคลง จับเจ้าเมืองแคลงมาให้เราให้จงได้
พระพุทธเจ้าค่ะ
หลังจากพระนเรศวรทรงรับสั่งให้พระราชมนูและพระศรีธรรมรัตน์ไปจับเจ้าเมืองแคลงมาถวายขุนศึกทั้งสองก็ได้นำทหารลักลอบเข้าเมืองแคลงในคืนนั้นโดยทันที
ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าและพระราชมนูได้ลอบเข้าเมืองแครงกุมตัวเจ้าเมืองแครงมาถวายองค์เหนือหัวแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าเมืองแครง เจ้าคิดไม่ซื่อต่อเรา นี่คือภัยร้ายสำหรับเจ้า
พระนเรศทำกับเราเยี่ยงนี้ คงไม่เป็นที่สมพระทัยของพระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดีเป็นแน่
พระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดีคิดร้ายต่อเราก่อน กรุงศรีอยุธยาก็ไม่เห็นจะต้องกลัวเกรงอันใดกับกรุงหงสาวดี ราชมัน นำตัวเจ้าเมืองแครงไปจองจำบัดเดี๋ยวนี้ แม่ทัพนายกองทั้งหลาย บัดนี้ พระเจ้ากรุงหงสาวดี คิดการร้ายลอบปลงพระชนเรา และจะทำลายกองทัพของกรุงศรีอยุธยา นับแต่นี้ต่อไป ทหารกรุงศรีอยุธยาทุกคน ให้เตรียมพร้อมที่จะทำศึกได้ทุกเพลา ในเพลารุ่ง ให้ท่านจงตระเตรียมจัดพิธีปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อข้าจักทำพิธีหลั่งน้ำทักษิโณทก ประกาศอิสรภาพให้แก่กรุงอโยธยา
ครั้นพอรุ่งเช้าพระนเรศวรได้โปรดให้นิมนต์พระมหาเถรคันช่องรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่อยู่ในพระอารามนั้นพระยาเกียรติพระยารามตลอดจนกรมการเมืองแคลงซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นชาวมอญทั้งสิ้นให้มาร่วมประชุมในโรงพิธี นเรศวรทรงตั้งจิตเทพสถิตอยู่ทุกหน โปรดได้บันดาลดล ให้หลุดพ้นโดยวัน อัญเชิญเทพเทวาเสด็จมาประชุมกัน อานุภาพสำแดงพลันบรรลือเดชฤทธาทรง หงสาอริราชคิดบังอาจปองร้ายองค์นเรศวรจิตจำนงขาดจากกันนิรันดร์กาล
ข้าแต่เทพพยดาทั้งหลาย จงเป็นทิพพยาน เนื่องพระเจ้ากรุงหงสาวดี มิได้ตั้งอยู่โดยคองสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณี ประพฤติพานทุจริต คิดจะทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ต่อไปเบื้องหน้า กรุงมหานครศรีอโยธยา กับกรุงหงสาวดี ขาดจากกันแต่วันนี้ไปตราบเท่ากาลปวสาน
พระนเรศวร พระนเรศวร